ก็แปลว่าจริงๆต้นทุนท่านเหลือ4บาท แล้วพอดีทรัพย์สินชิ้นนั้นก็เป็นทรัพย์สินประเภทที่เราเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ ก็แปลว่าวันหน้าถ้าเราซื้อวันนี้วันหน้าขายได้กำไรก็ได้อีกส่วนหนึ่งเข้าไป ตรงนี้ก็ทำให้มันเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับสำหรับตัวกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ พูดถึงประเภทของทรัพย์ตัวกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีประเภทไหนบ้าง ผมอยากจะแยกเป็น2ส่วนด้วยกัน ผมมองแล้วอันที่หนึ่งเขาเรียกว่าประเภทของทรัพย์สิน มันมีตั้งแต่ อะไรนะฮะโรงแรมอาคารสำนักงาน ที่พักอาศัยนะไม่เป็นบ้าน คอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์อะไรนะฮะ รวมไปถึงพื้นที่ค้าส่งค้าปลีกมันกว้างมาก แต่ผมต้องเรียนตรงๆว่าผมมองว่านักลงทุนบ้านเราเนี่ยเวลามองตัวกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเนื่องจากความหลากหลายมันเยอะ มันบางทีก็เอาสองสามอย่างผสมกัน นักลงทุนก็จะมองแต่ผลตอบแทนอย่างเดียว นะฮะแล้วก็บางทีไม่ทันดูด้วย มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นของสิทธิ์ที่กองทุนได้มา มีหนึ่งมีกรรมสิทธิ์ก็คือเป็นความเป็นเจ้าของ ซื้อวันนี้100อีก10ปีข้างหน้าขายได้120ไอ้20ส่วนต่างตรงนั้นก็เป็นเงินปันผลที่จ่ายกับผู้ถือหน่วยลงทุนรวมทั้งเงินต้นที่จะได้คืน อีกบางประเภทกองทุนก็เป็นประเภทเรื่องของสิทธิการเช่า ง่ายๆครับเหมือนเราเซ้งตึกอะ เราซื้อวันนี้ตึกเราเซ้งตึกนี้100อีก10ปี20ปี30ปี ไอ้ตัวเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยก็ไม่ได้คืน เพราะฉะนั้นเงินตอบแทนหรือเงินปันผลที่ได้ นอกจากรวมเงินปันผลแล้วก็ต้องรวมเงินคืนเงินต้นอยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็แต่ละ สิทธิอายุการเช่าเนี่ยบางทีก็ไม่เท่ากันอีกบางคน20บางคน30ที่สำคัญคือพอรันมาหลายๆปีแล้วจำไม่ได้ว่ากี่ปี เพราะนั้นเนี่ยผมอยากให้นักลงทุนทั้งหลาย ตรวจสอบนิดหนึ่งคุณซื้อทรัพย์สินประเภทไหน สิทธิการเช่าเหลือกี่ปีอันนี้ผมถือว่าเป็นเบสิกที่ต้องรู้ นะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องของตัวกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ถ้าผมจะไม่ผิดคงจะถามเรื่องของผลตอบแทน ผมเรียนตรงๆว่าสมัยก่อนเนี่ย เราออกกองทุนเนี่ย ถ้าอสังหาริมทรัพย์ขายต่ำกว่า 8% เนี่ย คิดว่าขายไม่ออก คือลูกค้ามาก็ไม่รู้ที่ผมว่าทุกคนน่ะ อะไรก็จะ8อย่างเดียวเลยอะ ขณะที่ตอนนั้น8เนี่ย มาเลเซียอยู่ประมาณ7นะ แล้วก็สิงคโปร์เนี่ยตอนแรกอยู่ใกล้ๆเรา หลังๆไม่ได้รับความนิยมมาก ก็ผมจำได้ก่อนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย เราเรียกว่าเป็น compression yield คือ yield มันโดนกดด้วยความนิยมของมัน ลงมาอยู่ประมาณ 3-4% ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่จะมีนักลงทุนต่างประเทศโดยเฉพาะจากสิงคโปร์มาลงทุนในกองทุนบ้านเราก็จะเยอะ อาจจะด้วยของสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะที่เขานอกจากตัวกองทุนนี้จะไม่เสียภาษีแล้วนักลงทุนต่างประเทศเอง ไม่ถูกหัก withholding tax ภาษาไทยคือลงเสร็จปุ๊บไม่เสียภาษีเมืองไทยเลยกลับออกจากบ้านได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยได้ความนิยมจากนักลงทุนสิงคโปร์มาก นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยคือแปะ แต่วันนี้เนี่ยได้ความนิยมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้แล้วก็ขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง ทำให้ผลตอบแทนที่คาดหวังจากนักลงทุนเนี่ยปัจจุบันนี้ก็น้อยลงเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้ผมมองอยู่แค่ประมาณสัก 5-7% เท่านั้นเอง นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น freehold หรือ leasehold ก็คงอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าอาจจะมีต่ำกว่านั้นบ้างหรือสูงกว่านั้นบ้างก็แล้วแต่ประเภทไปนะฮะซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่า 5-7 นั่นเป็นยิวนะวันนี้นะฮะอนาคตก็ไม่แน่อาจจะลงต่ำกว่านั้นอีก หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะฮะสำหรับตัวกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ครับ
5-7%แล้วมีความผันผวนระหว่างทางไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะถ้าเราดูหุ้น วันนี้เกือบ 1,700ถ้าเราลงไปดูหุ้นช่วงพันต้นๆเนี่ยราคาเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่า เปลี่ยนแปลงแต่ไม่มาก อย่างเช่นตลาดของเราวันนี้ลดมา 20-30 point เนี่ยบางตัวไม่ลดเลย หรือบางตัวลดแค่ 10 หรือ 20 ตังค์ของผมลดสูงสุดคือ 30 ตังค์แต่ถ้าไปดูจริงๆขึ้น XD พอดี นะฮะจริงๆอาจจะลดแค่จริงแค่ 10 ตังค์เท่านั้นเอง เพราะต้องเรียนตรงๆว่าตัวกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเหมือนกับ เราฝากเงินไว้กับธนาคารนะ กองทุน ผู้จัดการกองทุนก็พยายามจะหารายได้ออกมา เพื่อจ่ายเป็นเงินปันผล ผมเข้าใจว่าทุกผู้จัดการกองทุนเขาอยากจะจ่ายทุกไตรมาส บางธุรกิจบางประเภทไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ อย่างเช่นธุรกิจประเภทโรงแรม ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายประมาณสัก6 เดือนทีหนึ่งเพราะมันเนื่องจาก seasoning นะฮะบางถือว่าเขาจะต้องจับคู่ไตรมาส 4 กับไตรมาส 1 ออกจากกัน เพราะว่าเป็นช่วงที่ high season นั้น 1 2 ก็จ่ายร่วมกันเพื่อให้มันดู stable แล้วก็ไตรมาส 3 4 ก็จ่ายร่วมกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทนี้ก็จะจ่ายประมาณสักครึ่งปีทีหนึ่ง แต่ประเภทอื่นเฉพาะทรัพย์สินที่ลงทุนในพวก อุตสาหกรรม แล้วก็พวก พื้นที่ค้าปลีกพวกนี้ก็สามารถจ่ายปันผลได้อย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็แม้มันจะมีวิกฤต ก็จ่ายปันผลได้ค่อนข้างจะดีนะฮะก็จะได้สังเกตนะตัวไหนที่ราคา ตอนนี้ก็ใกล้ๆ20 บาทนะก็แปลว่าอันนั้นนะได้รับความนิยม นะต้องขอชมเชยท่านที่ลงทุนไป เพราะว่า วันนั้นลงทุน 10 บาท จ่ายปันผลมาตั้งหลายตังค์ละวันนี้ยังขายได้เกือบๆ10 กว่าบาทเอง นะก็เป็นผลตอบแทนที่ดีครับ
ค่ะก็คือผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้ก็คือมีทั้งส่วนที่เป็นเงินปันผลที่กองทุนจ่ายให้แล้วก็ capital gain ที่ได้จากการขายหน่วยลงทุนในตลาด ค่ะทีนี้ปัจจัยอันหนึ่งที่คุณสุทธิพงศ์พูดถึงว่านักลงทุนจะต้องพิจารณาให้ดีก่อนที่จะเข้าไปลงทุนในกองทุนอสังหานะคะก็คือดูว่ากองนั้นเป็นแบบ freehold หรือว่า leasehold นะคะก็คือ freehold คือกองทุนเนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในอสังหานั้นเองนะคะได้รับโอนมาเป็นเจ้าของกับ leasehold คือเป็นเหมือนเซ้งนะคะมีระยะสัญญาการเช่าตรงนี้เนี่ยสองแบบนี้ค่ะในแง่ผลตอบแทนมันต่างกันไหมแล้วก็มันเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนควรจะเข้าไปลงทุนแบบไหนคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับถ้าเป็นทรัพย์สินที่เป็นคิดง่ายๆเราซื้อฟรีโฮกรรมสิทธิ์ ก็สมมติได้ผลตอบแทนประมาณหนึ่ง ไปลง leasehold 30 ปี ส่วนใหญ่ก็เอา 30 ไปหารเงินต้น100ซึ่งก็แปลว่า ตัวเงินต้นก็ต้องบวกเข้าไปสัก 3.3 แต่ ถ้าไปดูในผลตอบแทนบ้านเราก็ง่ายๆตลาดจะเป็นตัวบอกเองว่าจะให้เท่าไหร่ จริงๆแล้วส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณแค่ 1-2% เท่านั้นเอง นะสำหรับส่วนต่างของตัว yield สมมติถ้า let's say ว่าอาคารสำนักงานให้ผลตอบแทน 6% ถ้าเป็น lease คุณก็อาจจะต้องขายอยู่ที่ 7-8% นะฮะ แต่ไม่ใช่ ตัวอาคารสำนักงานจ่าย 6 แล้วก็คุณก็บวกอีก 3.3 รู้สึกหายากครับ ไม่มีฮะส่วนใหญ่ก็ประมาณบวกประมาณ 1-2% ครับ
คือ leasehold จะได้มากกว่า
มากกว่าครับ
freehold นะคะเพราะเนื่องจากมีระยะเวลาจำกัด
ครับ ครับแล้วก็เป็นการคืนเงินต้น
ของการลงทุน
ครับ
เอาละค่ะแล้วก็จากทางกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะทีนี้เราลองมาฟังนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ที่ลงทุนในตลาดตราสารหนี้กันบ้างนะคะนักลงทุนรายใหญ่ก็คือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะคะต้องขอเรียนถามมุมมองจากทางคุณธีรนุชนะคะธรรมพิมุกวัฒนาผู้อำนวยการฝ่ายลงทุนตราสารหนี้ของกบข.นะคะ ว่าในตอนนี้เนี่ยจากเราคุยกันมาถึงทางเลือกต่างๆของการลงทุนในตราสารหนี้นะคะ แล้วก็ในขณะที่ภาวะอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนจะลงรอบนี้แล้วเดี๋ยวปลายปีจะขึ้นหรือเปล่า นะคะควรจะลงทุนแบบไหนจะล็อกยาวหรือจะลงสั้นๆนะคะอันนี้ต้องเรียนถามทางกบข.ว่ามีกลยุทธ์การลงทุนในตราสารหนี้ยังไงควรจะเลือกลงทุนในตราสารหนี้แบบไหนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนและก็ความเสี่ยงที่เหมาะสมคะ
ขอบคุณนะคะคุณอาริยา วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะในฐานะของนักลงทุนสถาบันนะคะคือกบข.ปัจจุบันแล้วก็ ลงทุนในตลาดตราสารหนี้พอสมควรนะคะก่อนจะไปถึงกลยุทธ์ในการลงทุนซึ่งเป็นหัวใจว่าตอนนี้อย่างที่เราได้ตอนต้นชั่วโมงใช่ไหมคะที่เราได้ฟังว่าในภาวะเศรษฐกิจ ตลาดโลกปัจจุบันนี้มีความไม่แน่นอน แล้วในฐานะนักลงทุนรายใหญ่หรือว่าในการลงทุนในตราสารหนี้เราจะปรับตัวยังไงนะคะแต่ก่อนจะไปเริ่มถึงตรงนั้นเนี่ยกลยุทธ์เนี่ยจะขอเล่าให้ฟังนะคะว่ากบข.เรา บริหารเงินยังไงนะคะคือหลักการใหญ่สุดของการลงทุนของกบข.เนี่ยเราจะอยู่ในกรอบการลงทุนซึ่งถ้าจะเห็นในสไลด์เนี่ยจะเป็นรูปพีระมิดนะคะก็คือยอดดอยสุดเนี่ยก็คือพรบ คือกบข.เนี่ยดำเนิน การบริหารกองทุนเนี่ยให้กับสมาชิกที่เป็นข้าราชการทั้งหมด 100% เนี่ยเราจะมีกรอบใหญ่สุดคือพระราชบัญญัติกบข. 2539 นะคะคือทุกอย่างนี้เราลงทุน ปฏิบัติตามกรอบ ลงทุนอันนี้นะคะเสร็จแล้วในระดับถัดมาเราก็จะมีคณะกรรมการนะคะคือบอร์ดเนี่ยก็จะดูแลซึ่งประธานของคณะกรรมการปัจจุบันก็คือโดยตำแหน่งคือปลัดกระทรวงการคลังดร.อารีพงศ์นะคะก็จะเป็นประธานกรรมการต่อลงมาแล้วก็จะมี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนโดยเฉพาะนะคะก็คือคณะอนุกรรมการลงทุน นะคะถัดลงมาก็จะเป็นทางสำนักงานละก็จะมีท่านเลขาธิการเนี่ยเป็นผู้ดูแลแล้วก็ระดับปฏิบัติงานก็อย่างทางคุณชัดนะคะก็เข้าไปลงทุน พอเราเข้าใจเรื่องกรอบการลงทุนกว้างๆแล้วนะคะเราก็มาดูว่าในส่วนของตราสารหนี้เราเนี่ยทางกบข.เรามีกรอบยังไงบ้างนะคะ ปัจจุบันเนี่ยกบข.จะกำหนดอยู่ในพรบเลยว่าหลักทรัพย์มั่นคงสูง หลักทรัพย์มั่นคงสูงในที่นี้ไม่ทราบว่าท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาก็คงได้ยินนะคะก็คือหลักทรัพย์ทำไมนะคะก็คือความเสี่ยงสูงหรือต่ำคะ ความเสี่ยงต่ำนะคะเพราะฉะนั้นในพรบกบข.จะกำหนดไว้เลยว่าหลักทรัพย์มั่นคงสูงเนี่ยที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยเราจะต้องลงทุน อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า60% ก็คือเงินกองทุนของกบข.ทั้งหมด100เนี่ย 60% จะต้องอยู่ในหลักทรัพย์มั่นคงสูง ก็คือหลักทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ นะคะ
ก็คือพันธบัตร
ก็คือพันธบัตร ตั๋วเงินคลังตราสารหนี้นะคะก็จะอยู่ในหมวด 60
หุ้นกู้เอกชนอยู่ใน60นี่ไหมคะ
หุ้นกู้เอกชนนะคะที่ตอนต้น รายการทางคุณสุรเดชได้แนะนำไปหุ้นกู้อันนี้ก็จัดอยู่ใน 60 แต่เป็นหุ้นกู้ที่ได้รับการจัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือก็คือมี3ตัว Triple B หรือว่าสูงกว่านั้นนะคะก็จะจัดอยู่ใน 60 อันนี้ก็จะ list ให้ดูคร่าวๆนะคะว่าหลักทรัพย์มั่นคงสูงปัจจุบันเราลงทุนอะไรได้บ้างก็ไล่มาตามอะไรคะ หนึ่งเงินสดเงินฝากธนาคารก็คือไล่ตามความเสี่ยงต่ำใช่ไหมคะต่ำสุดก็คือเงินสดเงินฝากธนาคารพันธบัตรรัฐบาลตั๋วเงินคลังพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะอย่างที่คุณดาราบุตรพูดถึง Inflation Link Bond ก็จัดอยู่ในหมวดอันนี้ก็คือพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองเพราะออกโดยกระทรวงการคลังเสร็จแล้วก็ไล่ลงมานะคะก็จะมีพันธบัตรรัฐวิสาหกิจนะที่ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะคุ้นเคยอย่างพวก EGAT นะคะ การรถไฟนะคะอันนี้เราก็จัดอยู่ในหมวด 60 แล้วก็มี ตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ที่ธนาคารเป็นผู้ออกนะคะอย่าง KBank ออกหุ้นกู้ก็ลงทุนก็อันนี้ก็เป็น 60 แล้วก็หุ้นกู้ภาคเอกชนทั้งหลายนะคะอันนี้ก็เป็น หลักทรัพย์ที่อยู่ใน 60 อันนี้ก็จะเริ่มเข้ามาในส่วนที่ทางคุณอาริยาสอบถามว่า จาก
กลยุทธ์
กลยุทธ์ค่ะคือใน
ค่ะ
เรื่องของมุมมองของอัตราดอกเบี้ยอันนี้เราก็จะต้อง ล่าวถึงนิดนึงคือภาวะเศรษฐกิจ เพราะว่าโลกเราเนี่ยคือดอกเบี้ยจะเดินทางขึ้นหรือลงเนี่ยเราก็ต้องดูภาวะเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งจะขอเล่า background ด้านเศรษฐกิจนิดนึง คือปัจจุบันเนี่ย ถ้าดูจากการเติบโตของเศรษฐกิจของโลกนะคะอันนี้พอดีจะเอาชาร์ต ขึ้นมาโชว์ให้ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาดูนิดนึงว่าเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ก็คือยังเป็นประเทศ สหรัฐอเมริกานะคะก็คือยังเป็น number one ก็คือเติบโตทางด้านเศรษฐกิจสูงสุด มี GDP ที่โตที่สุดของโลก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องจับตาดู ว่าทิศทางของเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยจะเป็นในทิศทางไหนนะคะก็ในสไลด์เนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างเส้นสีฟ้าที่อยู่ข้างบนสุดก็คือเส้น GDP growth คือ GDP ก็คือ อะไรคะ ผลผลิตมวลรวมของประเทศใช่ไหมคะก็คือแสดงการเติบโตของเศรษฐกิจก็เหมือนรายได้ของประเทศนั้นนะเส้นสีฟ้าเนี่ยที่อยู่สูงสุดก็คืออเมริกา ก็ยังเติบโตสูงสุดในบรรดาประเทศกลุ่มพัฒนาด้วยกันนะคะก็อันดับแรกก็เป็นอเมริกานะคะในย้อนหลังเนี่ยประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาอเมริกาก็ยังเติบโตมากสุด ถึงแม้จะมีวิกฤตปี 2008 หรือว่าจะมีวิกฤตยุโรปปี 2009-2010 นะคะอเมริกาถัดลงมาก็เติบโตรองลงมานะคะก็มีเยอรมัน เยอรมันก็คือเป็นหัวใจหลักของกลุ่มประเทศยุโรปนะคะ เสร็จแล้วก็จะตามมาด้วยฝรั่งเศส ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ย คือเขามีปัญหาในด้านโครงสร้างมานานตั้งแต่ปีประมาณ 1989 ก็คือฟองสบู่แตกในของธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ คือตั้งแต่ปี 1989 เป็นต้นมาเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็อยู่ในช่วง recession ซึ่ง เขาก็หวังว่าปีนี้ได้นายกรัฐมนตรีอาเบะมาเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้ quantitative easing ซึ่งจะเห็นได้ว่าก็มีความตื่นเต้น ซึ่งดูเหมือนจะดีขึ้นเยอะนะคะแต่ก็ยังทิ้งห่างก็ยังไม่ได้เป็นอันดับ 2 ของโลก คือแล้วตอนนี้ในกราฟเนี่ยจะมีประเทศหนึ่งที่ขาดไปก็คือประเทศจีน ซึ่งจีนเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจมาแรงมากก็เป็นประมาณอันดับ 2 ของโลกนะคะแต่ว่าคือเขายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่เราจัดอยู่ในที่เรียกว่า G7 นะคะ สุดท้ายก็อิตาลีเนื่องจากผล ธุรกิจทางด้านภาวะวิกฤตในกลุ่มยุโรป อันนี้ทำไมถึงมาเกริ่นก็คือที่เกริ่นไปก็คือเรื่องเราต้องจับดูเศรษฐกิจของอเมริกา ถ้าได้ติดตามข่าวสารเนี่ยจะเห็นว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะ เป็นไงคะ แย่หรือ ดีขึ้นหรือว่าดีขึ้นมาก ดีขึ้นนะคะก็เหมือนเริ่มนิ่งละเริ่มไม่เหมือนเขาจะคือเขาตกต่ำมากเมื่อปี 2008 นะคะเสร็จแล้วเขาก็เริ่มฟื้นแต่ฟื้นได้ประมาณปี 2 ปีก็เจอวิกฤตยุโรปก็เหมือนดูจะงอนแง่อีกนะคะแต่ดูเหมือนปีนี้ตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆอย่างก็ดูภาพดีขึ้นก็เลยคิดว่าทางด้านตลาดเนี่ยมองเห็นคล้ายคลึงกันว่าเศรษฐ กิจอเมริกาน่าจะดีละก็คือเริ่มนิ่งเริ่มมั่นคงขึ้นแต่ว่าจะกลับไปร้อนแรงเหมือนในอดีตที่เติบโต 4-5% เนี่ยคงไม่ใช่นะคะคือปัจจุบันอเมริกาจะเติบโตอยู่ประมาณสัก 2-3% ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะก็คิดว่าน่าจะทรงตัวอยู่ได้เพราะฉะนั้นจากภาพตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะที่จะมีผลต่อการลงทุนก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าดูทางด้านภาวะอัตราดอกเบี้ยของโลกเนี่ยก็คือพวกตัวเลขทางด้าน นโยบายการเงินนะคะอัตราดอกเบี้ยที่ทางธนาคารกลางทั้งหมดเนี่ยใช้ดำเนินนโยบายการเงินแล้วก็เพื่อที่จะพยุงเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนมีเสถียรภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยใกล้ศูนย์หมดเลย ก็คือดอกเบี้ยระยะสั้น 0% อันนี้ทุกคนท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะคุ้นใช่ไหมคะก็คือ 0% ที่อเมริกาดำเนินนโยบายอย่างญี่ปุ่นก็ 0% ยุโรปก็ 1% นิดๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วหรือแม้กระทั่ง ญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงอังกฤษเนี่ยก็ต่ำนะแต่จากภาพนี้ถามว่าเส้นมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะคะแต่ถ้าเกิดมองว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเริ่มฟื้นตัวเริ่มมั่นคงแล้วเนี่ยแล้วอเมริกาปรับตัวได้ดีเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทางตลาดเนี่ยมองกันว่าดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยอาจจะ มีการปรับตัวขึ้น นะคะอันนี้ก็จะนำมาสู่การเล่าว่ากลยุทธ์การลงทุนในตราสารหนี้ไทยนี้จะเป็นในทิศทางไหนคือปัจจุบันดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐอเมริกาที่อายุ10ปีอยู่ที่ เท่าไหร่คะ 2% นะคะพันธบัตรรัฐบาลไทยอายุ10ปีอยู่ที่ 3% นะคะ 3% นิดๆ 3.2 3.3 ก็ต่างกันประมาณ 1% เพราะฉะนั้นแล้วกรณีถ้าเกิดอเมริกา ดอกเบี้ยอเมริกาปรับสูงขึ้นอันนี้ก็จะส่งผลให้ดอกเบี้ยไทยเนี่ยขยับอันนี้เป็นวิวที่คิดว่าอาจจะส่งผลต่อทั้งทุกตลาดที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลในโลกนี้ก็จะมีทิศทางที่ต้องปรับตัวสูงขึ้น นะคะก็เลยเป็นที่มาว่า ในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็คงจะเน้นตัวที่ไม่ยาวมากนักนะคะอันนี้ก็คือเรา จะถอยก็คือแทนที่จะลงยาวมากๆ10-20 ปีเนี่ยถ้าเกิดดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นจริงๆเนี่ยเราก็จะเลือกลงทุนที่เป็นอายุสั้นๆนะคะเพราะผลตอบแทนก็จะได้ไม่ผันผวนมากนักในทางเดียวกันเนี่ยเราก็มีทางเลือกในการลงทุนอย่างอื่นด้วยก็คือทางด้าน อัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะคะที่เรียกว่าอะไรนะคะ ไลบอไบบอนะคะของบ้านเราก็คือว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นเราก็จะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นตามอันนี้ก็เป็นทางเลือกในการลงทุนอีกทางหนึ่งเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยที่ผ่านมาทางสำนักงานก็มีได้ ขยายการลงทุน ออกไปต่างประเทศเป็นการกระจายความเสี่ยงเพราะว่าจะเห็น ได้ยินใช่ไหมเสมอนะคะว่าเราอย่าไปเสี่ยงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการกระจายความเสี่ยงแล้วก็มีเริ่มลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลต่างประเทศนะคะก็เป็นไปอย่าง ลักษณะระมัดระวังนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปก็มีการจำกัดความเสี่ยงซึ่งประเทศที่เราไปเริ่มลงทุนที่ผ่านมาใน 3-4-5 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มประเทศพัฒนาก็สหรัฐ ญี่ปุ่น นะคะ อังกฤษ แล้วก็เยอรมันแล้วก็ step ถัดมาแล้วก็มีไปออสเตรเลีย สุดท้ายเนี่ยเราก็มาในเอเชียเพราะว่าเอเชียเราเนี่ยเริ่มดูโตขึ้นมากกว่าประเทศทางด้านตะวันตกนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่เราได้กระทำไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็กบข.ก็มั่นใจในศักยภาพแล้วก็ทีมงานนะคะว่าจะดูแลตรงนี้ให้ดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ทางด้านอาจารย์ดร.สมจินบอกไปก็คือจะมีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งตรงนี้เราก็ต้องจับตาดูซึ่งเราก็จะ ใช้ช่องทางนี้เป็นการเพิ่มผลตอบแทน
คือกบข.ก็ไม่ได้ป้องกันอย่างที่ทางดร.สมจินพูดถึงว่าถ้าลงต่างประเทศถ้าเราอยากจะได้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะคะบางส่วนอาจจะไม่จำเป็นต้องป้องกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินทั้งหมด ใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีดูตามสถานการณ์ถ้าปิดหมดเนี่ยเราก็ ล็อก เราก็เห็นแต่ว่าเราก็จะสูญเสีย ในผลตอบแทนส่วนเพิ่มนะคะ ในการปิดอัตราแลกเปลี่ยนบางครั้งก็จะต้องพิจารณาถึงต้นทุนของการปิดอัตราแลกเปลี่ยนด้วย แล้วก็สรุปสุดท้ายก็จะมีพอดีตอนช่วงต้นก็จะมีเรื่อง คุยเรื่องกองหน้ากองหลังกองกลางนะคะกบข.เราก็มีโปรแกรมแบบประมาณนี้ให้กับสมาชิกเลือกเหมือนกัน นะก็คืออย่างที่บอกว่ากอง หน้าเนี่ยอย่างที่ทางกบข.มีให้สมาชิกเลือกก็อย่างเช่นแผนเขาเรียกว่าเราเรียกว่าแผนผสมหุ้นทวีคือเราจะมีสัดส่วนลงทุนใน ตลาดหุ้นเนี่ยเยอะที่สุดประมาณ 35% นะคะ ส่วนถัดมาเนี่ยที่เป็นแผนหลักเนี่ยอันนี้ใครก็ได้ลงแผนหลักก็คือเป็นเหมือนตัวหลักคอหัวใจก็คือทั้งหมดจะอยู่ตรงประมาณแผนหลักซึ่งหุ้นเนี่ยประมาณ 20% นะคะส่วนแผนตราสารหนี้เนี่ยเรียกกองกลางละกันถ้าเทียบกับที่ทาง ท่านวิทยากรทั้งหลายพูดถึงก็คือ กองกลางก็คือเราลงทุนตราสารหนี้ 100% นะคะส่วนกองหลังเนี่ยคือแผนตลาดเงินคือ Money Market เทียบเคียงได้กับ เงินฝากนะคะอันนี้ก็เป็นแผนทางเลือกแล้วล่าสุดเราก็มี แผนเพิ่มก็คืออันนี้แผนตาม อายุของสมาชิกก็คือเราจะปรับให้เลยถ้าอายุ มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเหมือนเป็นลักษณะออโต้ก็คือ ไล่ลงมาเลยว่าจะสัดส่วนการลงทุนในหุ้นจะเป็นเท่าไหร่สัดส่วนลงทุนในตราสารหนี้จะเป็นเท่าไหร่ Money Market จะเป็นเท่าไหร่ คือเราจะ เสนอกับทางสมาชิกนะคะว่าในช่วงที่ยังอายุยังน้อยๆอยู่เนี่ยมันก็จะมีความ จำเป็นบางครั้งที่ต้องใช้เงินเยอะนะคะตรงนี้ก็เลยอาจจะต้องอยู่ในกองหน้าเยอะๆก็คือจะต้องเสี่ยงนะคะเพราะอาจจะมีเรื่องความจำเป็นด้านเจ็บป่วย นะไม่สบายแล้วก็มีเรื่องซื้อรถผ่อนบ้านแม้กระทั่งเรื่องแต่งงานว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่หลังจากที่พอถึงจุดที่เกษียณแล้วเนี่ยเราก็จะดูแลเราก็จะแนะ ทางสมาชิกเนี่ยว่าอย่าอยู่กองหน้าเลยถอยเถอะมาอยู่กองหลังบ้างมาอยู่กองกลางบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่เรา ได้เสนอทำมาในช่วงล่าสุดอันนี้ก็จะเห็นกราฟนะคะจะเห็นทางแยก ตรงแกนนอนนี่จะเป็นอายุนะคะถ้าอายุน้อยๆเนี่ยจะให้ลงทุนในหลักทรัพย์พวกเสี่ยงพวกหุ้นเนี่ยเยอะ ก็สูงถึงประมาณ 60% นะคะแต่พออายุมากๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพอจนถึงเกษียณ 60 เนี่ยจะเห็นได้ว่าลงทุนในหุ้นเนี่ยเพียงแค่ 15% แล้วในทางกลับกันจะไปลงทุนในพวกพันธบัตรรัฐบาลมากขึ้นแทนตัวเลขจะสลับกัน นะคะ อันนี้ก็
ดูจากกราฟนี้นะคะเรียนถามคุณธีรนุชนิดหนึ่งว่าคือดูเหมือนว่า จุดตัด ที่เหมือนกับจะทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของหลักทรัพย์เสี่ยงกับหลักทรัพย์มั่นคงจะอยู่แถวๆอายุประมาณ 40 กว่าๆนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะก็จริงๆแล้วดูจริงๆหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนะคะ 40 กว่าน่าจะยังอยู่ระดับ 30 20 ต้นๆนะคะแต่ว่าก็ต้องเตรียมการไว้นะคะเพราะว่าพอสักอายุประมาณ 40 ถ้าดูจากตรงนี้ประมาณสัก 43 ขึ้นไปนะคะเราก็เริ่มที่จะต้องลงทุนในหลักทรัพย์มั่นคงในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น นะคะสุภาพสตรีแถวหน้านี่นั่งยิ้มอยู่นะคะก็กำลังจดข้อมูลใหญ่เลย เข้าใจว่ามุมมองจากทางคุณธีรนุชเนี่ยก็เป็นคำแนะนำในเรื่องของกลยุทธ์นะคะตามมุมมองของกบข.ซึ่งมองว่าถ้าเศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มที่จะมีการฟื้นตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กลัว ไม่ต้องการความผันผวนระยะสั้นก็อาจจะลงทุนใน เงินลงทุนระยะสั้น นะคะแต่ว่าเราก็กลับมาที่สำหรับคนที่มีเงินเย็นๆพร้อมจะลงทุนระยะกลางหรือยาวนะคะ นอกจากคนที่สนใจที่จะซื้อในส่วนของพวกหุ้นกู้พันธบัตรแล้วเนี่ยตอนนี้มันยังมี Product อื่นๆไหมคะทางคุณสุรเดชคะนอกจากหุ้นกู้ปกติแล้วเนี่ยหลังๆเนี่ยเราก็เริ่มจะได้ยินมีการออกหุ้นกู้รูปแบบใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นหุ้นกู้อนุพันธ์ที่มีการจ่ายผลตอบแทนอิงกับราคาหุ้นสามัญในตลาดหลักทรัพย์ด้วยอยากจะให้คุณสุรเดชช่วยอธิบายนิดนึงอะค่ะว่าเอ๊ะหุ้นกู้อนุพันธ์นี่มันเป็นยังไงแล้วก็มันมีความเสี่ยงไหมเหมาะกับนักลงทุนรายย่อยหรือเปล่าคะ
ครับ จริงๆหุ้นกู้อนุพันธ์เนี่ยถ้ามองในแง่หนึ่งก็คือว่าเป็นตัวกลางตรงกลางระหว่างหุ้นกู้กับตราสารทุนแล้วกันนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับหุ้นกู้อนุพันธ์บางตัวที่ไปผูกติดกัน โดยdefinition เนี่ยก็คือว่าหุ้นกู้อนุพันธ์ก็คือเป็นหุ้นกู้ที่ออกมาโดยที่สามารถที่จะจ่ายเงินผลตอบแทนหรือเงินทุนเนี่ยคืนให้ โดยไปผูกกับ ตราสารประเภทอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่น วันนี้เนี่ยเรามองว่าเราอยากจะลงทุนในหุ้นกู้ประเภทหนึ่งซึ่งเขาไปผูกกับ ราคาน้ำมัน บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ออกหุ้นกู้ให้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะต่ำ แต่ถ้าเกิดว่า น้ำมันขึ้นเขาจะให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการผูก ในตลาดบ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าตัวหุ้นกู้อนุพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่า เห็นกันเยอะแยะมากมายแต่ถามว่ามีการจำหน่ายให้กับนักลงทุนนั้นมีนะครับ ไซส์ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่คือว่าก็ระดับหลายร้อยล้านที่สามารถที่จะทำให้ได้ โดยที่ว่าจะเป็นการผูกกันระหว่างตัวตราสารหนี้แล้วก็ ตราสารอ้างอิงอย่างอื่นอย่างเช่นที่เรียกเมื่อสักครู่นี้อย่างตัวน้ำมันเป็นต้นหรือว่าจะเป็น FX อัตราแลกเปลี่ยนก็มีด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีความหลากหลายสามารถที่จะดีไซน์ให้แตกต่างไปตามความต้องการของนักลงทุนเอง ทุกๆท่านถ้าเกิดว่ามีใช้บริการธนาคารหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์เองเนี่ยก็สามารถที่จะลองเข้าติดต่อพูดคุยเหมือนกันว่าเราเป็นคนที่มีระดับความเสี่ยงที่ระดับหนึ่งอยากจะได้ผลตอบแทนที่ ไม่สูงมากนะแต่ถ้าเกิดว่ามีความเปลี่ยนแปลง ในแง่ของตัวพื้นฐานในบางจุดจะเป็น FX หรือว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันเป็นต้นอย่างเงี้ยหรือ even ทองคำหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะผูกเข้ามาด้วยกันได้ นั่นก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถมี ตราสารให้เราไปได้ลงทุนตามความเสี่ยงแล้วก็ตามความสนใจของเราเองได้เช่นเดียวกันนะครับ
คือมีการจำกัดผลขาดทุนเอาไว้ระดับหนึ่งในขณะที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นจากราคาของหุ้นหรือว่าทองคำหรือน้ำมันก็ตามที่ไปอ้างอิงไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ จะเรียกว่าเขาเรียกว่าflexible นะฮะก็คือว่าสามารถที่จะดีไซน์ไปตามความต้องการของเราจะเป็นเรื่องของอายุทำที6เดือน1เดือนไปถึงปีโทษที6เดือน3เดือนถึง1ปีก็ตามทีแล้วก็ผูกไปกับ อย่างที่ว่าหลักทรัพย์พื้นฐานที่ว่าโดยที่ว่าจะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นหรือว่าจะน้อยลงอันนี้ก็อยู่ที่จะดีไซน์กันนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนซื้อหุ้นกู้ไปแล้วเนี่ยนะคะ เรียนถามว่าปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อราคาหรือว่าความผันผวนของหุ้นกู้หรือว่าหุ้นกู้อนุพันธ์เนี่ยค่ะที่นักลงทุนจะต้องติดตามเนี่ยจะมีอะไรบ้างเพราะว่าถ้าอย่างกรณีคนที่คุ้นเคยกับหุ้นเนี่ยก็อาจจะดูแค่ผลประกอบการของบริษัทนะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของหุ้นกู้เองเนี่ยพวกข้อมูลต่างๆที่จะส่งผลกระทบเนี่ยเราจะติดตามได้ที่ไหน หรือว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ยจะไปขายจะไปดูข้อมูลตรงไหนนะคะ
ครับ ในแง่ของหุ้นกู้เองเนี่ยจริงๆแล้วความเสี่ยงหลักๆเลยนอกตอนที่เราซื้อไปแล้วนั่นคือเรื่องของ rating ใช่ไหมครับก่อนที่เราจะซื้อเรื่องของ rating เรื่องของตัวบริษัทเรื่องของอายุนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องคอยติดตามอยู่เรื่อยๆก็คือเหมือนลงทุนในหุ้นเลยครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวาเป็นวันต่อวัน ก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการของธุรกิจนั้นนั่นเองนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะ reflect หรือว่าสะท้อนออกมาในรูปของตัว rating ของบริษัทนั้นๆหรือตราสารหนี้นั้นๆที่ออกไปซึ่งจะมีการรีวิวหรือว่าตรวจทานทุกๆปี ตรงนี้จะเป็นผลที่จะบอกให้ได้ว่าหุ้นกู้นั้นจริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงมากขึ้นหรือน้อยลงแต่ไม่ได้หมายว่าเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่ว่าหุ้นเรตติ้งตกแล้วกลัวแล้วต้องกลัวว่าจะธุรกิจจะล่มหรือว่าอะไรคงไม่ถึงขนาดนั้น แต่จะเป็นตัวที่บอกได้ว่ามูลค่าของทรัพย์สินตัวหุ้นกู้ที่เราถือไว้อยู่ตอนนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ถ้ามองในแง่หนึ่งก็คือนั่นคือในแง่ของตัวเขาเรียกว่าผลประกอบการหรือความสามารถในการ ดำเนินธุรกิจของตัวบริษัท อย่างเช่นว่าวันที่ออกหุ้นกู้เนี่ยเรตติ้งของเขาเป็น A นะฮะดอกเบี้ยได้ให้ 3.5% อายุ 3 ปี ปรากฏว่าผ่านไป 6 เดือนหรือ 1 ปีเนี่ยปรากฏว่าธุรกิจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักด้วยเหตุการณ์ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของน้ำท่วมเป็นต้นในช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าเรตติ้งของเขาถูกปรับลดลงไป1 step นะฮะจาก A กลายเป็นA ลบนะฮะคำว่าเป็น A ลบอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าไม่ได้เจ๊งนะฮะเขายังอยู่ได้ทำธุรกิจได้